จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซล ชาแนลก็มีแนวทางฮานอยของวันที่5ธันวาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะทั้ง3นอย ทั้งนอยพิเศษ นอยปกติ แล้วก็นอย VIP จ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซลจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซล ชาแนลอีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของฮานอยที่เฮาให้ไป วันที่4ธันวาเนาะ ว่าผลออกจังใดจ้ะ ก็ไปเบิ่งผลน้อยแรกก่อนเนาะจากของน้อยพิเศษเฮาก็ให้ไปฟัน1วิ่งรูด2กับ1ผลที่ออกมาบนออก814ล่างออก77จ้ะเฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูด1ก็ออก14เนาะจ้ะ แล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัวเน้นตัวจอ2ตัวจ้ะไก่14กันตรงๆนะจ๊ะเนาะก็แตกบนกันไป เป็นจังไดแน่เนาะจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซล ชาแนลจ้ะ ได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ เฮาก็เข้าบนกันไปเนาะสำหรับน้อยพิเศษ ก็เบิ่งผลน้อยพิเศษไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะจ้ะสำหรับผลน้อยปกติว่าผลออกตัวใดเนาะเฮาก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับผลของน้อยปกติจ้ะน้อยปกติเฮาก็ให้ไปฟัน5วิ่งรูด6กับ5ผลที่ออกมาบนออก447ล่างออก64จ้ะเฮาก็เข้าล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่งรูด6จ้ะก็ออก64แล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัวรองเจาะ2ตัวเนาะจ้ะก็เข้า64กันตรงๆเนาะจ้ะเนาะ เป็นจังไดแน่เนาะจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซล ชาแนลจ้ะ น้อยปกติเฮาก็แตกล่างกันไปเนาะจ้ะเนาะ ได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ ก็เบิ่งผลน้อยปกติไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะจ้ะเนาะสำหรับผล น้อย VIP ว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ จ้ะเฮาก็มาตามต่อเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับผลน้อย VIP เนาะจ้ะน้อย VIP เฮาก็ให้ไปฟัน2วิ่งรูด3กับ2ผลที่ออกมาบนออก336ล่างออก50จ้ะเฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัว วิ่งรูด3จ้ะก็ออก336เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัวร่องจอ2ตัวจ้ะก็เข้า36กันตรงๆเป็นจังไดแน่เนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางกันบ่เนาะจ้ะเฮาก็แตกบนกันไปเนาะจ้ะเนาะสำหรับ น้อย VIP จ้ะมื้อนี้ทั้ง3น้อยเฮาก็ปังกันไปเลยเนาะจ้ะเนาะเข้าเบิดทั้ง3น้อยก็ดีใจนำเนาะจ้ะเฮาก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่5 ธันวาเนาะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่5 ธันวาเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้ง3น้อยคือเก่าทั้งน้อยพิเศษน้อยปกติ แล้วก็น้อย VIP จ้ะเฮาก็มาเบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษกันก่อนเนาะจ้ะ น้อยพิเศษเฮาก็ให้ไปเนาะก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น8กับเด่น9ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน8วิ่งรูดก็ให้9กับ8ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้86 87 88 89จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้91 92 93 94จ้ะ ก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัว ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษไปแล้วเนาะจ้ะ ก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของฮานอยปกติเนาะจ้ะฮานอยปกติเฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่นเนาะ ก็ให้เด่น8กับเด่น9จ้ะไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน8วิ่งรูดก็ให้9กับ8ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้81 82 83 84จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้91 92 93 94จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจากตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยปกติไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อย VIP ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้าเนาะสำหรับแนวทางฮานอย VIP เนาะจ้า เฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่นกันก่อน ก็ให้เด่น0กับเด่น1ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ้ามาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน0วิ่งรูดก็ให้1กับ0ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ามาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้06 07 08 09จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้16 17 18 19จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัว ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัว ก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เป็นได้แน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจาก เบิ่งแนวทางฮานอยของวันที่5 ธันวาไปแล้วเนาะจ้ะทั้ง3น้อย ทั้งน้อยพิเศษ น้อยปกติ และก็น้อย VIP จ้ะ เบิ่งโตเด่นโตเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่น เน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า